แอบกินกับยำไปวันก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วว่าไม่ได้กินสดๆจากต้นเหมือนเพื่อนๆนะ กินสดๆจากตู้ของซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> เย็นกิ่ง <laughs> แพงมาไกล โอ้ยดึงไม่ออกเลยอะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็พริกหนุ่มเม็ดใหญ่ๆอะค่ะทุกคนค่ะ มาย่างแล้วก็ตำเสร็จแล้วค่ะ มาทานกันค่ะ อันนี้ก็มีบรอกโคลีอร่อย อร่อยตรงมีสะเดาเนี่ย กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อยสะเดา แต่บางคนก็ชอบกินกับน้ำปลาหวานนะเนาะขอบคุณค่ะ แต่สำหรับพี่สุเนี่ยสดๆก็ได้นะกินกับพริกน้ำปลาก็ได้ แล้วก็พริกหนุ่มเม็ดใหญ่ๆอะค่ะทุกคนค่ะ มาย่างแล้วก็ตำเสร็จแล้วค่ะ มาทานกันค่ะ อันนี้ก็มีบรอกโคลีขออภัยข้าวติดปากก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนย้ายมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ มันก็เลยกินสะเดานี่แบบจิ๊บๆเลยมะระก็เหมือนกันมะระขี้นกอะจิ๊บๆสำหรับพี่สุแล้วก็พริกหนุ่มเม็ดใหญ่ๆอะค่ะทุกคนค่ะ มาย่างแล้วก็ตำเสร็จแล้วค่ะ มาทานกันค่ะ อันนี้ก็มีบรอกโคลีว่าพี่สุเป็นคนกินขมนะคะชอบรสขมๆเหมือนจะมาไกลนะไม่ค่อยขมขออภัยข้าวติดปากอีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะจริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมันอีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะจริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมันชิมแล้วอร่อยค่ะมันก็เลยกินสะเดานี่แบบจิ๊บๆเลยมะระก็เหมือนกันมะระขี้นกอะจิ๊บๆสำหรับพี่สุก็ข้าวสวยเราค่ะ ลุยค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ หิวค่ะปีละครั้ง ปีละครั้งก็อร่อยเนาะ กินอร่อย อร่อยตรงมีสะเดาเนี่ย กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อยสะเดา แต่บางคนก็ชอบกินกับน้ำปลาหวานนะเนาะว่า ไม่ได้กินสดๆจากต้นเหมือนเพื่อนๆนะ กินสดๆจากตู้ ของซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ว่า ไม่ได้กินสดๆจากต้นเหมือนเพื่อนๆนะ กินสดๆจากตู้ ของซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> เพื่อนๆทางไทยก็รอปีละครั้งเหมือนกันใช่ไหมกว่าเขาจะออกมาให้เรา แค่เล่าให้ฟัง ว่า ปีหนึ่งแล้วได้กินสักครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนทุเรียนนะ ตอนนี้ทุเรียนออกทั้งปีนะ และอร่อยมาก ทุกคนว่าไหม <laughs> ค่ะ น้ำพริกกับสะเดา คู่กันดีจริงๆ ทุกคนค่ะ มันก็เลยกินสะเดานี่แบบจิ๊บๆเลย มะระก็เหมือนกันมะระขี้นกอะจิ๊บๆสำหรับพี่สุ เสร็จแล้วน้ำพริก ใช้พริก แดงนะคะ ที่ไม่เผ็ดมาก <laughs> กินให้คุ้ม มาไกลแพง แล้วก็พริกหนุ่มเม็ดใหญ่ๆอะค่ะทุกคนค่ะมาย่างแล้วก็ตำเสร็จแล้วค่ะ มาทานกันค่ะ วันนี้ก็มีบรอกโคลีเนียนกิ่ง <laughs> แพง มาไกล โอ้ยดึงไม่ออกเลยอะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ อีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะ จริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมัน เสร็จแล้วน้ำพริก ใช้พริก แดงนะคะ ที่ไม่เผ็ดมาก <laughs> ก็ข้าวสวยเราค่ะ ลุยค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ หิวค่ะ อีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะ จริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมันก็เลยกินสะเดานี่แบบจิ๊บๆเลย มะระก็เหมือนกันมะระขี้นกอะจิ๊บๆสำหรับพี่สุ เสร็จแล้วน้ำพริก ใช้พริก แดงนะคะ ที่ไม่เผ็ดมาก <laughs> ต้ม สะเดาลวกเหลืออยู่ 4-5 ช่อ แอบกินกับยำไปวันก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วกินนะสะเดาของดีของอร่อย ต้อง ของไทยบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ อยู่สวีเดนก็ได้กินอยู่แต่ว่า ขออภัยข้าวติดปาก ปีละครั้ง ปีละครั้งก็อร่อยเนาะ กินก็ข้าวสวยเราค่ะ ลุยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ หิวค่ะ ก็ข้าวสวยเราค่ะ ลุยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ หิวค่ะ เพื่อนๆทางไทยก็รอปีละครั้งเหมือนกันใช่ไหมกว่าเขาจะออกมาให้เราก็ข้าวสวยเราค่ะ ลุยค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ หิวค่ะ เพื่อนๆทางไทยก็รอปีละครั้งเหมือนกันใช่ไหมกว่าเขาจะออกมาให้เราปีละครั้ง ปีละครั้งก็อร่อยเนาะ กิน ชิมแล้วอร่อยค่ะ อีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะ จริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมันเย็นกิ่ง <laughs> แพง มาไกล โอ้ยดึงไม่ออกเลยอะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ จะอร่อยมาก ทุกคนว่าไหม <laughs> ค่ะ น้ำพริกกับสะเดา คู่กันดีจริงๆทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ แค่เล่าให้ฟัง ว่า ปีหนึ่งแล้วได้กินสักครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนทุเรียนนะตอนนี้ทุเรียนออกทั้งปีนะ อีกหน่อยสะเดาออกทั้งปีนะเหมือนผักหวานเนาะผักหวานนะ จริงๆมันก็มีทั้งปีอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนตามฤดูกาลเนาะถ้าออกตามฤดูกาลมันกินนะสะเดาของดีของอร่อยต้อง ของไทยบ้านเรานะคะทุกคนค่ะ อยู่สวีเดนก็ได้กินอยู่แต่ว่า เราก็ไม่ได้ว่าเขาว่าเขาขายแพงนะมันเป็นการตลาดนะเนาะ หนึ่งแล้วเขาว่าพี่สุเป็นคนกินขมนะคะ ชอบรสขมๆปีละครั้ง ปีละครั้งก็อร่อยเนาะ กินต้ม สะเดาลวกเหลืออยู่ 4-5 ช่อ แอบกินกับยำไปวันก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนย้ายมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะ ชิมแล้วอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ มันก็เลยกินสะเดานี่แบบจิบๆเลย มะระก็เหมือนกันมะระขี้นกอะจิบๆสำหรับพี่สุ แต่สำหรับพี่สุเนี่ย สดๆก็ได้นะ กินกับพริกน้ำปลาก็ได้ แค่เล่าให้ฟัง ว่า ปีหนึ่งแล้วได้กินสักครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนทุเรียนนะ ตอนนี้ทุเรียนออกทั้งปีนะ กินให้คุ้ม มาไกลแพง แต่อร่อยมาก ทุกคนว่าไหม <laughs> ค่ะ น้ำพริกกับสะเดา คู่กันดีจริงๆ ทุกคนค่ะ ต้ม สะเดาลวกเหลืออยู่ 4-5 ช่อ <laughs> แอบกินกับยำไปวันก่อนนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็อร่อยมาก ทุกคนว่าไหม